สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ สรุปค่ำคืนนี้ก็ได้ทำการแสดงนะครับ แล้วก็ทำการแสดงเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กำลังเดินทางต่อไปยังตลาดนินจานะครับพี่น้อง
บ่สบายก็ต้องกินข้าวดี
ทีมงานเฮาสู้คักครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะเพลียและแฉะแฮงครับ ผมก็ขึ้นมาพักผ่อนอยู่ในรถนะครับ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ถ่าย ทีนี้ก็เลยว่า โอ๊ย ถ้าบ่ถ่ายก็สิบ่มีแนวอัปเดตซะล่ะ ก็เลยได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ไปพ้อกันอยู่ที่ตลาดนินจาชลบุรีเลยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดตลาด <coughs> นินจาแล้วนะครับ พอดีตื่นมาไข้ขึ้นนะครับพี่น้อง เจ็บคอ อาการเพลียๆ แต่ย่างยังเซอยู่ครับพี่น้อง ว่าสิบ่ไข้ ไข้จนได้ แต่ว่ามื้อคืนก่อนสิเดินทางนะครับ ก่อนสินอน กินยาพาราไปแล้ว 2 เม็ดนะครับ ก็ดักไว้แล้ว แต่ว่าก็บ่ทันนะครับ ด้วยความว่าถืกฝนมา 2-3 มื้อนะครับ ติดต่อกัน แล้วก็ไอบ่เซานะครับ เมื่อยนำสุขภาพเจ้าของ ซ่างบ่ห้ามได้แน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ก็ซ่างครับ แต่คืนนี้จั่งใดก็ซ่าง สิพยายามขึ้นฮ้านให้ได้นะครับคืนนี้ บ่อยากลา บ่อยากขาด บ่อยาก <coughs> อันเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อ blocking นะครับ blocking ก็คือตำแหน่งเต้นนะครับ มันมีผลนะครับ เวลาภาพออกมามันสิเบิ่งบ่สวยนะครับ สิพยายาม แต่ว่าสิบ่ฝืนเจ้าของครับ เพราะว่าถ้าฝืนตัวเองนะครับ มันสิมีผลเสียตามมา ก็คือว่าเราเฮ็ดผลงานออกมาบ่ดี แต่ว่า <coughs> ถ้าเราพอไหว เราพอเต้นได้ เราเต้น มันก็โอเคครับพี่น้อง ว่าแต่ตื่นมาหมาดๆ เลย <laughs> จั่งใดก็เป็นจั่งซี้นะครับ มื้อนี้ก็ <coughs> อากาศร้อนครับ บ่มีแดด บ่มีฝนนะครับ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เนี่ยนะครับ มาจอดอยู่หน้าถนน <coughs> ฝั่งนี้มันเป็นลานนะครับ ข้างหลังนี่ก็สิเป็นบ่อนตั้งเวทีนะครับ นะครับ รถรางเขาก็กำลังจัดสรรปันส่วนนะครับ สิเอาของลง อันนี้บ่อนเฮ็ดกับข้าวนะครับ แต่ว่าผมก็ยังบ่รู้เลยว่ากับข้าวเพิ่นได้เฮ็ดไปหรือจั่งใดนะครับ เพราะว่าหัวแต่ตื่นอีหลีบ่ไหวอีหลีนะครับ ที่จริงตื่นมาแล้วรอบหนึ่ง9 โมง ทีนี้มันรู้สึกแบบว่า โอ๊ย คือเพลียปานนี้วะ ก็เลยหลับไปต่อนะครับ ตื่นมาตอนนี้ ณ เวลาบ่ายสามบ่ายโมงนะครับ บ่แม่นบ่ายสาม บ่ายโมง บ่ายโมง บ่าย 2 โมงนะครับ แดดมันร้อนบ่ขอย่างไปนะครับพี่น้อง ขอซูมกล้องอยู่แถวๆนี้ล่ะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ หากบ่ได้ยินเสียงนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าเจ็บคออีหลีนะครับ ที่จริงมันก็เริ่มเจ็บเริ่มไอมาตั้งแต่มื้อคืนแล้วล่ะ แล้วทีเนี้ยเวลาเต้นนะครับ เมื่อคืนนี้ยอมรับเลยว่าเจ้าของบ่ค่อยยิ้ม เพราะว่ากลั้นเจ้าของไอไว้ เพราะปกติมันสิไอ ไอแบบสุดลูกคอเลยล่ะครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ยิ้มนะครับเมื่อคืน ถ้าสมมุติว่าคืนนี้ผมได้ขึ้นนะครับ ออกอากาศไปบ่ว่าสิเป็นทางไลฟ์สดทาง YouTube หรือทางใดก็ดี ถ้าว่าบ่เห็นผมยิ้มนะครับ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง สิพยายามยิ้มให้มันคักคักนะครับ นะครับเฮ็ดงานกันขะมักเขม้นตากแดดตากลมนะครับ ผู้ปูสาดนอนทางใต้นี่ก็มีนะครับ ฝั่งพู้นก็สิเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิย่างไปนะครับ แล้วก็ไปย่างหาของกิน กินข้าวกินยา ไปหาเบิ่งเซเว่นนะครับว่าบ่อนใดมันมี แล้วก็สิไปหาซื้อยานะครับ มากิน ความในใจอยาก <coughs> ไปโรงบาลพู้นล่ะครับ เพราะว่าเขาตรวจแล้วเขารู้ว่าเราควรกินขะแนงใดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปเซเว่นไปซื้อยาธรรมดามันก็สิเป็นแต่พวกพารา ลดไข้ แก้แพ้ซุมหมู่นี้นะครับ ความในใจผมว่าอยากได้ฆ่าเชื้อพู้นเดะพี่น้อง แต่ว่าโรงพยาบาลก็คือสิไกลแรงนะครับ แล้วก็ประเด็นคือบ่มีรถพร้อม อันนั้นพ่อแหลมนะครับ เพิ่นกำลังนั่งกินข้าวอยู่ใต้ร่มไม้กับแม่ครัวนะครับ แล้วก็กับแฟนเพิ่น เว้าพื้นว่าเบลอบ่ ตอนนี้ยังบ่ทันเบลอครับพี่น้อง แต่ว่ามันแค่อ่อนแรง <coughs> ย่างสิเซเซนะครับ แต่ว่ามื้อวานนี้ยอมรับว่าเบลอ เบลอบ่อนสิขึ้นร้านนะครับ ฝนมันตก ตกรำเลย ทีนี้นั่งแต่งหน้าอยู่ นั่งแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลย มันสิเบลอเบลอแบบว่า ทั้งสับผงก ทั้งเบลอ ทั้งบ่รู้เรื่องนะครับ แต่งหน้าก็ยังแต่งแปลกแปลก ยังว่าเจ้าของแต่งแปลกแปลก เจ้าของแต่งเองอยู่ซุมื้อนะครับ แต่งมื้อวานยังรู้สึกว่าแปลกแปลก นี่นะครับชีวิตหมอร้องหมอลำ จั่งใดก็สิสู้เพื่อพี่น้องคือเก่าครับ สัญญาและสายัณห์ <chuckles> <coughs> โอ๊ย โอ๊ย นะครับ รถก็หลายนะ แรงนะครับ ผ่านไปผ่านมาวุ่นวุ่น ถ้าได้ยินเสียงรถก็อย่ารำคาญนะครับพี่น้อง พอดีว่าไมค์โทรศัพท์อยู่ ในกระเป๋านะครับ ยังบ่ทันได้จกขึ้นมา มีไมค์อยู่แต่ก็บ่อยากใช้ไมค์ปานใดนะครับ เพราะว่าข้อดีของการใช้ไมค์ก็คือว่าเราได้ยินเสียงชัด แต่เราสิบ่ได้ยินเสียงรอบข้าง เพราะว่ามันกันพวกเสียงรบกวนนะครับ สิได้ยินแต่เสียงผม แล้วแบบว่าเวลาเราไปสัมภาษณ์ไผนะครับ เราต้องยื่นไมค์ให้เขา ถ้าเราลืมยื่นไมค์ให้เขานะครับ มันก็สิ บ่ได้ยินนะครับ ก็สิเป็นตากุบกิ๊บกุบกิ๊บกุบกิ๊บ เสียงเงียบเงียบนะครับ ก็เลยบ่ค่อยอยากใช้ไมค์ปานใดนะครับพี่น้อง ข้อดีก็มี ข้อเสียมันก็มีนะครับ ถ้าเกิดสิใช้ไมค์มันเหมาะกับการที่ไปถ่ายสัมภาษณ์แล้วให้เขา <coughs> เว้าเรื่องราวในชีวิตความเป็นไปเป็นมาแล้วก็ร้องเพลงอิหยังประมาณนี้นะครับ เว้าถึงการใช้ไมค์อะนะพี่น้อง อันนั้นน่ะจะชัดเจนชัดแจ๋วเลย ขออนุญาตกลับไปนั่งบ่อนเก่านะครับ มันเซอีหลีนะครับ อันนั้นมหาลัยศรีปทุมนะครับ <coughs> คลิปนี้ก็มาถ่ายวิวคร่าวๆนะครับ อยู่ที่ตลาดนินจานะครับพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ไผมีใจนะครับบ่มีฝนแน่นอนนะครับเบิ่งจากสภาพอากาศแล้วท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ มีใจก็ตามมานะครับฮักผู้ใดเชียร์ผู้ใดก็มาให้กำลังใจได้นะครับ ที่ตลาดนินจานะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สู้จนสุดฤดูกาลแน่นอนครับพี่น้อง <coughs> เพราะฉะนั้นฮ้ายก็อย่าฟ้าวติ ดีก็อย่าฟ้าวญ้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ให้ค่อยเบิ่งค่อยแยง ให้คิดซะว่าเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในกระถางนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์เจ้าของนะครับ ก็อัปเดตสถานการณ์การตั้งเวทีการจัดของนะครับ <coughs> หวังว่าพี่น้อง ชาวชลบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงหรือจากทางใดก็ตามนะครับที่ว่าฮักสาวน้อย อยากมาเชียร์สาวน้อยนะครับ ฮอดไสแล้วล่ะคำเว้า โอ้ <laughs> เอาล่ะครับพี่น้องก็บ่เว้าหลายยายห่างนะครับก็สิขอไปพักผ่อนหากินยาหากินข้าวนะครับสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ